สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูเด็ดอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือแกงปลาใส่ผักรวม เป็นเมนูบ้านๆ เฮ็ดง่ายๆ ที่สำคัญประโยชน์หลากหลายค่ะ บ่ว่าจะได้โปรตีนจากเนื้อปลา วิตามินจากผัก สารอาหารครบเลยค่ะ เครื่องเทศที่จะใส่มื้อนี้ก็ประกอบด้วยพริกแห้ง 10 เม็ด ตะไคร้ห้าหัว หอมหัวแดงสามหัว ตั้งหม้อค้างน้ำ ใส่น้ำประมาณ 500 ซีซี พอน้ำเดือด เฮาก็เอาตะไคร้หั่นลงไป ตามด้วยพริกแห้งกับหอมหัวแดงโขลกหยาบๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ความเผ็ดพี่น้องสามารถเพิ่มลูกโดดได้อีกค่ะ แต่ว่าสำหรับฉันพริกแห้ง 10 เม็ดนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ ปลาดุกนี่ได้มาจากสระปลาของตากับยาย เป็นปลาดุกอุยประมาณสามโต โตใหญ่คักค่ะพี่น้อง เนื้อแน่นๆ รับรองว่าความมันความนัวนี่แซ่บคักค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการปรุงรสค่ะ เกลือ 1 ช้อนชา น้ำปลาร้า 1 ทัพพี น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ตบท้ายด้วยผงนัว 1 ช้อนชาค่ะ การปรุงรสนี่พี่น้องสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะ มักนัวกลมกล่อมรสชาติแบบใดกะเลือกสรรเอาเองเลย เฮาจะใช้ไฟปานกลางในการต้ม พอน้ำเดือดก็จะใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ พอเทเนื้อปลาลงไปเฮาจะบ่คนเนาะค่ะ เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้คาว และที่สำคัญเฮาบ่ต้องคนดู๋ค่ะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้เนื้อปลาแตก หลังจากนั้นปิดฝาหม้อไว้ เฮาจะใช้เวลาในการแกงปลาประมาณ 25-30 นาที ปลาก็สุกได้ที่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ผักสดต่างๆ ที่เฮาเตรียมไว้ ก็จะมีผักกาดดอกกวางตุ้ง ผักชีลาว ต้นหอมบั่ว และก็ที่สำคัญขาดบ่ได้เลย ก็คือผักอีตู่ค่ะ ภาษากลางเรียกใบแมงลัก จะบอกว่าผักนางตางหญ้านี่ สวดหม้อเลยค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นเนื้อปลาหรือผักต่างๆ จัดจุกๆ เลยค่ะ เป็นคือกันบ่คะพี่น้อง เวลาเฮากินข้าวนี่ ถ้ามีผักนี่ รู้สึกว่ากินข้าวคาบนั้นนี่แซ่บคัก ข้าวนี่เบิดกระติบเลยค่ะ เจริญอาหารคักค่ะพี่น้อง แกงปลาใส่ผักรวมมื้อนี้เฮาก็จะเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วกินกับ เป็นแจ่วพริกผงธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บคัก ส่วนประกอบก็ง่ายๆ เลยค่ะ พริกผง 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา น้ำปลาร้าอย่างละครึ่งช้อนโต๊ะ ผงนัว 1 ช้อนชา ตามด้วยน้ำแกงปลา 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็บักนาวอีกหนึ่งเปือง รับรองว่าน้ำพริกแจ่วผงของเฮาแซ่บคักค่ะ หันมาเบิ่งแกงปลาดุกเฮา พอผักสลดก็ถือว่าสุกแล้ว พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ พูดถึงคุณหวานเจี๊ยบจักหน่อยเนาะค่ะ แต่กี้เพิ่นบ่มักผักเลยเด้ค่ะพี่น้อง เวลามีผักนี่เพิ่นจะเขี่ยถิ่มบ่กินเลยค่ะ แต่ว่าทุกมื้อนี่เพิ่นว่าผักนี่แซ่บคักค่ะพี่น้อง